สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้ลิเกนะครับศรรักเพชรวิเชียรนะครับก็แสดงจบแล้วนะครับ เท่าไหร่นะตี 1กับอีก37 นาทีนะครับ ก็แสดงยาวนานอยู่นะครับ ตอนนี้ น้องนุ่นนะครับ แล้วก็พระเอกนุกฤษดานะครับ ก็กำลังถ่ายรูปกับ FC อยู่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ
ผมว่าเช้ารีบดูลิเกกัน
นี่ครับภาพบรรยากาศนะครับ ทุกคน นี่ก็แถวนะครับนี่แถวนะครับผม
ต้องรอไปเลยนะครับต้องรอเลยนะ เอาแล้วจ้า นี่ อ่า ขออนุญาตทุกคนในภาพด้วยนะครับ ที่อยากได้ที่เดินมานั่งมาตรงก็ได้นะครับแต่ไม่มีอะไรน้ำเลย มาเล็กรอแป๊บนึง ฝั่งว่า มาเข้าไปเลย ถ่ายเพื่อนหน่อย เอาถ่ายเลยสองคนไม่ต้องเขินเขินเหรอ <laughs> ไม่เขินไม่ต้องเขินหรอก ครับเข้าเลยจ้ะ เร็วๆหาพีเตอร์ก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆหาพีเตอร์ให้ทันเร็วๆ มาเร็ว คนดูแฟนดี
ฝั่งนี้ฝั่งพระเอกนุกฤษดานะครับ เต็งเต็งเต็ง
ครับ ได้ครับ เอาไม่ เอาด้านนี้เนาะ แนวนี้นะ คือแนวเนี้ยนะ เอางั้นเหรอ เอาได้ได้ได้ เอาแนวนี้เหรอ ตรงนี้นะ เอาแนวไหน แนวนี้เหรอโต๊ะเหมือนกันเหรอ นี่เลย
ตัวกันพาเรา
เออถ้าเป็นแม่ไม่กล้ามาอยากไม่ได้
ชึบ อ่า เขียนได้ไงแต่ว่า เด้อ
ชนะเลิศ แข็งมาก
ไม่ <laughs> แท็กคือด้วย
ไปไหม งานบ้านแม่
ฝากมือพี่กี้ลูกถ่ายรูปแม่ก่อนก็ได้ ขอปากกาด้วย
เออใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้
ได้ ชอบ ใช้คนแบบนี้ วนล่น เฮ้ย เฮ้ยบันทึกแล้ว
ได้ไม่ โอเคครับนี่ครับได้ถ่ายรูปน้องนุ่นแล้วนะครับมาขอรูปพี่เก๊กหน่อย หนึ่งสองสาม อีกรูปครับอีกรูปครับไหนดี ท่าอะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่เป็นเลยครับไม่เป็นเลย หนึ่งสองสาม อ่ะฝากให้น้องนุ่นนะครับ วันที่15ใช่ไหม
15ค่ะใช่
โอเคนะครับ
เป็นงานลิเกครั้งหนึ่งก็คือคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีค่ะ เล่นที่วัดโบสถ์ดอนพรหมจังหวัดนนทบุรีค่ะ เจอกันนะครับ
ครับผมขอบคุณน้องนุ่นครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณช่องแมงกะบี้ด้วย
ครับผม เอาละครับ FC ครับสวัสดีคัรับเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
สวัสดีคร บ ได้ครับ
กล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปครับ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวฝากพระเอกนุกฤษฎานะครับวันที่15กรกฎาคมนี้จะถึงแล้วครับ
วัดโบสถ์ดอนพรมครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เป็นงานใหญ่ไปชมไปเชียร์กันไปให้กำลังใจบ้านบารมีด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ
โอ้โหนะครับออนขนาดนี้ไม่ไปได้ยังไงครับ
ต้องไปแล้ว
ต้องไปนะ
พี่ก็ต้องไปนะ
ไปที่ครับ
ไปทุกงานตอนนี้
โอ้ตอนนี้ตามติดแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับ
ขอบคุณครับ มากับพี่ฟิล์ม
จากช่องแมงกะบี้ฟิล์มด้วยครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ปั๊บ
ครับพากันครับครับ
ปั๊บ
กับพี่แนน
ปึ๊บ
เจเจไม่มา
หันหน้ามองกล้องหน่อยจ้ะคู่กัน
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ
หนึ่ง
เอาแล้วเดี๋ยวครับนั่งดีๆครับ
สเด็จหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง แชป
หนึ่งสองสาม
แชป
สองสาม โอเคครับพักผ่อนครับผมเจอกันงานหน้าครับผม
ขอบคุณครับ bye bye
บ๊ายบายขอลาไป
bye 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 เจอกันงานหน้าครับ15นะครับ ฮัลโหล
เพราะพี่หลงมาก่อนตอนเช้าแล้ว
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ